วัคซีนการเงินที่คุณรู้แล้วจะรวยขึ้นแน่นอนวันนี้เอามาให้หลายข้อเลยนะคะ เตรียมจดได้เลยค่ะ วัคซีนการเงินข้อแรกเลยที่คนเราต้องรู้เลยนะ นั่นก็คืออย่าใช้เกินกว่าที่คุณหาได้ ข้อนี้มันอาจจะดูฟังแล้วแบบโอ้โหธรรมดาจังเลย แต่คนหลายคนเนี่ยก็ทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราอะมักจะใช้จนเกินที่เรามี ไม่ว่าจะด้วยเพราะบัตรเครดิต หรือการกู้เงิน หรือการขอสินเชื่อแบงก์ หลาย ๆ ครั้งเราก็จะแบบใช้เท่าเท่าที่เราจะแบบหามาได้อะแม้ว่าเงินนั้นมันอาจจะยังไม่มีอยู่ในบัญชีหรือว่าในกระเป๋าเราก็ตามนะ เพราะฉะนั้นอย่าใช้เกินกว่าที่หาได้ค่ะ ข้อที่สองนะ ให้เข้าใจเลยว่ากฎ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กฎ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไร ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณหาเงินได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้รู้ไว้เลย ยิ่งโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจนะ หักไว้เลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่คุณจะต้องจ่ายให้กับไม่ว่าจะเป็นภาษีเงินได้ ภาษีที่คุณจ่ายเป็นเอ่อ แวตอะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าภาษีซื้อภาษีขาย โอ้โห เยอะมาก คุณหักไว้เลยค่ะ รายได้เท่าไหร่ สมมุติรายได้ หนึ่งร้อย ต้องหักไว้เลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือ ในการใช้ชีวิต ในการให้ตัวเองเนี่ยเอ่ออีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราจ่าย แวต ให้กับประเทศให้กับรัฐบาลเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้รู้ไว้เลยว่าเราก็ควรที่จะมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเก็บไว้ใน ในบัญชีเราเข้าตัวเองอะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน อันนี้คือการเก็บเพื่ออนาคตเลย เพราะฉะนั้นเราไม่ได้หาเงินแค่เพื่อเพราะว่าแบบ แค่วันนี้ถูกปะ เราจ่ายให้รัฐบาลได้ สามสิบ เราก็ต้องเก็บให้ตัวเองได้ สามสิบ ค่ะ เผื่ออนาคต เผื่อฉุกเฉิน เผื่อเกษียณ เผื่อใดๆก็ตาม เผื่อลงทุน เผื่อ เผื่ออยากซื้อทรัพย์สินอะไรเพิ่มเติมนะคะ ส่วนอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะเป็นการใช้ในชีวิตประจำวัน ค่าใช้จ่ายต่างๆ เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเงินจำนวนที่เราใช้ได้ในแต่ละเดือน จาก รายได้ที่ได้รับ เพราะฉะนั้นอย่าใช้เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า แล้วก็การลงทุนอีกอย่างหนึ่งที่ work มากๆเลย ควรจะแบ่งไปให้กับการลงทุนในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม ทุกวันนี้โลกเปลี่ยนไปเยอะมาก สิ่งที่เราต้องพัฒนาก็คือการ เอ่อ เรียนรู้ที่จะปรับตัวกับทักษะใหม่ๆที่ตัวเราเองก็ยังแบบไม่รู้ว่า เอ๊ะ มันทำยังไง ข้อที่สามก็คือ always stay broke ค่ะ คืออะไร หลายคนเนี่ยชอบเก็บเงิน เงินสดอะไว้กับตัวใช่ป่ะ หรือว่าไว้ในธนาคาร ให้รู้ไว้เลยว่าการเก็บเงินสดไว้กับตัวในธนาคารเนี่ย มันคือขยะ เพราะว่าสมมุตินะ ถ้าวันนี้เรามีเงิน หนึ่งล้านบาท แล้วเก็บไว้ในบัญชีเนี่ย หนึ่งล้าน เก็บไว้ธนาคารเฉยๆเลย หนึ่งล้าน สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ พอเวลาผ่านไป หนึ่ง ปีอาจจะเหลือ เก้าแสน พอ ห้า ปีผ่านไปอาจจะเหลือ เจ็ดแสน พอ สิบ ปีผ่านไปเงินที่มันเคยฝากไว้ หนึ่ง ล้าน อาจจะมีค่าเท่ากับ หกแสน หรือ ห้าแสน บาทก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าเก็บเงินแล้วให้มันนอนอยู่ในธนาคารเฉยๆ มันไม่ใช่การลงทุนที่ชาญฉลาดสำหรับการเงินน่ะ เพราะฉะนั้นเอามันไปทำเงินค่ะ เอาเงินไปทำงานนะคะ ข้อที่สี่นะคะ กฎ สี่สิบเจ็ด คืออะไร คือวันนี้ถ้าเกิดว่าเราทำงานเนี่ย สี่สิบ ชั่วโมง ต่ออาทิตย์ เพื่อการงาน เพื่อการทำงาน เพื่อการทำเลี้ยงชีพ เพื่อการทำให้กับคนอื่นเติบโตแล้วเนี่ย คุณต้องแบ่ง เจ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เอาไว้ทำตัวเองและพัฒนาตัวเองด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เมื่อกี้ที่บอกว่าให้เก็บเงินส่วนหนึ่งอะเอาไว้ลงทุนในตัวเองใช่ป่ะ เจ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ย คุณต้องศึกษาลงมือทำเรียนรู้และสร้างอนาคตของตัวเองด้วยเช่นกัน ข้อสุดท้ายนะ ให้ทุกคนรู้ไว้เลยว่า วัคซีนการเงินที่แท้จริงแล้วก็คือเราจะไม่ล้มเลิกตราบใดก็ตามที่เรายังไม่บรรลุเป้าหมายทางการเงินที่เราตั้งเอาไว้ หลายคนล้มเลิกไปก่อน หลายคนลาก่อนไปก่อน คุณรู้ไหมว่ามันมีระบบระบบหนึ่งในในการเป็นคนนะ นั่นก็คือ sabotage system self sabotage system คือระบบการทำลายล้างตัวเอง มนุษย์เราอ่ะมักจะทำลายล้างตัวเองก็คือระเบิดตัวเองทำลายตัวเองอ่ะยกเลิกการตั้งเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ก่อนที่เราจะไปถึง มันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยไปไม่ถึงเป้าหมายที่ตัวเองต้องการสักที ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเรื่องการเงินความรักสุขภาพหรืออะไรก็ตาม อันนี้มันใช้ได้กับทุกเรื่อง เพราะว่ามันเป็นระบบ ของของการเกิดมาเป็นคนเลย อันนี้โทนี่โรบินส์เขาบอกไว้เลยนะคะว่ามนุษย์มี self sabotage คือระบบทำลายล้างตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณตั้งเป้าหมายทางการเงินไว้ว่าอีก ห้า ปี คุณจะมีเงิน สิบ ล้านบาท อย่าเพิ่งล้มเลิก จนกว่าคุณจะได้เงินก้อนนั้น อย่าเพิ่งล้มเลิก ถ้ามันยังไม่ถึงเงินจำนวนนั้น อย่ายอมแพ้ง่ายๆค่ะ วันนี้มาให้ห้าวัคซีนการเงินหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็เอาไปปรับใช้กับการเงิน เพื่อให้ทุกคนมีการเงินที่ดีขึ้น แล้วก็วันนี้ส่งวิวสวยๆ จากประเทศสิงคโปร์นะคะ นี่ Marina Bay Sands แล้วก็วันนี้ไปแล้วนะคะ โค้ชใหม่มนัญญาไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ